ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่า MONTAGNE เป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ MONTAGNE เมนูที่มาสอนมันชื่อ
ครับ
Vacherin มันเป็นยังไงผมให้ท่านพบกับเชฟเลยดีกว่าผมไม่อยากจะคุยอะไรมากแต่ว่าท่านต้องดูจริงๆเทปนี้ท่านต้องดูขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณภูผาชุนรัตน์จากร้าน MONTAGNE ครับคุณปูนครับ คุณปูนสวัสดีครับคุณปูนเชิญครับ
สวัสดีครับ
ปูนสวัสดีโลกปูนเชิญตรงนี้แหละครับ
ครับผม
คุณเป็นใครอะครับ
จริงๆก็เป็นเชฟทำอาหารมาก่อนครับผมแต่ว่าหลังจากที่ได้มีการเรียนทำงานผมก็ตัดสินใจเปลี่ยนสายมาทำขนมครับ
กลายเป็นเชฟของหวาน
ครับใช่
นะเขาเรียกเพราะว่าในเมืองนอกเขาจะมี2เชฟเชฟอาหารแล้วก็
อ่า
อาหารมีอาหารกับเชฟของหวานแยกกัน
เชฟหลักแล้วก็เชฟของหวาน
ใช่ครับ
นะครับ พอเปลี่ยนตัดสินใจว่ามาทำเป็นเชฟของหวานเนี่ยเรียนต่อหรือทำอะไรต่อที่ไหน
หลังจากเรียนจบที่ไทยนะครับก็ตัดสินใจบินไปฝรั่งเศสแล้วก็ไปเรียนแล้วก็ทำงานที่นู่น4ปีครับ
อุ้ย
4 ปีฝรั่งเศส
ใช่
คุณปูนอยู่อำเภออะไรฝรั่งเศส
เขาไม่ได้เรื่องอำเภอเขาไม่ได้เรื่องอำเภอ
ไม่จะได้รู้ไงว่าหนูก็เคยอยู่ฝรั่งเศสเหมือนกันอยู่อำเภออะไร
เฮ้ยทักทายก็ดิฝรั่งเศส
บองชื่อ
โอชูครับ
เออ
มองดูบัวบนระเบียง
อา <laughs> อันนี้ไม่รู้เรื่อง
อะไรนะอะไรนะ
มองดูบัวบนระเบียง
คืออะไรอ่ะ
เคยมองดูบัวอยู่บนระเบียงไหม
อ๋อ
ผมว่าคุณไปทางนู้นเลยดีกว่านะผม
แล้ว โอ้ย อาครับทางนู้นก็เพิ่งไล่มาเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวนั้นเรียนที่นู่น
ไม่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า
ไปอยู่ฝรั่งเศสฮะอยู่ฝรั่งเศสอยู่ที่ไหนครับ
สิ
อยู่ปารีสครับผม
อยู่ปารีสนะครับอยู่ที่ปารีสฝรั่งเศสอยู่ที่นั่นเรียนแล้วก็ทำงานอยู่ที่นั่นทั้งหมด4
ใช่
ปีด้วยกัน
ใช่ครับ
แต่เสร็จแล้วเขาผันตัวมาเป็นเชฟของหวานของหวานที่เขาจะทำในวันนี้มันชื่อว่า Vacherin
ใช่ครับ
Vacherin มันคืออะไรครับ
Vacherin นี้เป็นเมนูเป็น traditional ขนมฝรั่งเศสที่นู่นเลยมันจะเป็นไอศครีมกับตัวเมอแรงครับ ทีนี้ เมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นไอศครีมแบบเป็นก้อนเสร็จแล้วเขาจะแปะเมอแรงรอบๆมันก็จะรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ใช่ผมก็เลยจัดการมาปรับเปลี่ยนมารูปแบบของผมให้มันดู modern ขึ้นครับผม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นในวันนี้ Vacherin อันนี้แบบนี้ที่จะได้เห็นเนี่ยนะผมบอกอันนะไม่มีที่ไหนในโลกนะครับเพราะมันเป็นของเขา
อ๋อเหรอ
เขาคิดเองเป็น original
แต่อยากรู้ว่าต้นฉบับนี้อยู่ที่ฝรั่งเศสเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วคุณปูนเข้าใจผิด
เอ้ยเหรอ
ทำไมครับ
จริงเหรอครับ
คุณปูนไปเขาอยู่ฝรั่งเศส4 ปีต้นฉบับอาหารเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทย
อ
ทำไมอะครับ
เอาเหรอ
ืม
ที่ไหน
ออกเสียงว่าอะไรนะ
วัชคัง
วัชคังครับผม
วัดระฆัง วัดระฆังคือ พระสมเด็จที่ทุกคนถามหากัน
คุณไปเลยฮะ แล้วถ้าเขาไล่มาไม่ต้องกลับมาแล้วนะ ท่านผู้ชมครับนี่คือเป็น original idea ของเขาจากการเรียนและเชฟทุกคนฮะถ้าจะเป็นเชฟขึ้นมาได้จริงๆต้องมีอะไรที่เป็นของของตัว แต่อันนี้มันเป็นของร้าน MONTAGNE จริงๆ MONTAGNE เป็นร้านอาหารหรือร้านขนมอยู่ที่ไหน
จะอยู่ที่ถนนเจริญราษฎร์ครับผมใกล้ๆกับเส้นพระราม3ครับ
ครับ ครับผมปักหมุดไว้ให้เลยตรงนี้เป็นร้านขนมถูกไหมครับ
ร้านขนมอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลยนะครับและที่ท่านเห็นทั้งหมดท่านจะไปเจอที่ร้านเขา
เหรอ
ใช่
แต่แล้วแต่ละวันนะครับแต่ละวันจะไม่เหมือนกันมันจะมีอะไรแตกต่างมีอะไรที่เขาคิดขึ้นมาได้ใหม่บ้างหรือฤดูกาลนี้ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้บ้างผมอยากให้ท่านไปร้านนี้จริงๆ MONTAGNE ท่านจำชื่อไว้แต่นี้เรามาดูว่าทำอะไรเขาทำกันยังไง Vacherin ผมเข้าไปแทรกไม่ได้เลยเพราะ VTR มันยาวมากแล้วมันงดงามมากนี่คือ Vacherin ของ MONTAGNE ครับ นี่คือร้านของเขาน่าไปจริงๆท่านผู้ชมเป็นร้านขนมที่น่าไปมากเลยนะครับนี่คือข้างในร้านและนี่คือเครื่องทั้งหมดแต่ดูวิธีการทำซึ่งปูนจะเป็นคนพูดเองนะครับว่ามันคืออะไรปูนครับ
ครับอันนี้เริ่มจากไอศครีมวานิลานะครับก็จะมีนม 1,000 กรัม วิปปิ้งครีม 400 กรัม แล้วก็วานิลา 20 กรัมครับอันนี้ก็จัดการต้มเพื่อสกัดตัวกลิ่นของวานิลาออกมานะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ตัวน้ำตาลทราย 200 กรัม นมผง 60 กรัม แล้วก็ตัว นมน้ำตาลกลูโคส 160 กรัมครับผม
ครับ
ก็ต้มให้เดือดนะครับ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ให้เย็นบนอ่างน้ำแข็งนะครับ
ให้มันเย็นเร็วที่สุด
ใช่ครับผมแล้วก็
ครับเพื่อจะนำมากรอง
นำมากรองต่อครับผมเพื่อเอาฝักตัววานิลาออก
ครับ ครับ
แล้วก็นำไปปั่นในเครื่องปั่นไอศครีมทั้งหมด 20 นาทีครับ
ครับนี่คือเครื่องปั่นไอศครีมนะท่านผู้ชมมันจะกลายเป็นไอศครีมวานิลานั่นเองคราวนี้น้ำเปล่าเท่าไหร่
อันนี้จะเป็นน้ำเปล่า 260 กรัม อันนี้เป็นราสเบอรี่ซอเบต์นะครับ จะมี inverted sugar 15 กรัม แล้วก็ตัวน้ำตาลทราย 120 กรัม น้ำตาลกลูโคส 160 กรัมนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้มให้เดือดเหมือนกันนะครับ แล้วก็เทใส่ตัวราสเบอรี่ puree 1,000 กรัม แล้วก็ตัวน้ำมะนาว 10 กรัมครับ
แล้วคนให้เข้ากันแล้วพักไว้
ใช่ พักไว้ให้เย็นแล้วก็นำไปปั่นใส่เครื่องไอศครีมเหมือนกัน
ครับผม
20 นาทีครับ
เหมือนกันเลยมันจะได้ไอศครีมซึ่งเป็นไอศครีม ราสเบอรี่ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อันนี้ซอเบต์จะไม่มีนมเลยครับ
โอเค
ใช่ อันนี้ก็จัดการใส่พิมพ์นะครับ แล้วก็บีบลงไปเพื่อเป็นชั้นแรกนะครับ แล้วก็นำตัวไอศครีมวานิลาที่เป็นสีขาวปิดลงไปเป็นชั้นที่2ครับ
ครับ
พอปิดลงไปชั้นที่2ปุ๊บเราก็จัดการแช่เย็นเพื่อให้แข็งแล้วก่อนที่จะเราแกะออกมาเพื่อใส่บนจานนะครับ
ครับผม
ต่อไปเป็นครีมวานิลานะครับ นมสด 400 กรัม วิปปิ้งครีม 80 กรัมนะครับ ก็เทรวมกันไว้ แล้วก็ใส่ฝักวานิลาทั้งหมด 2 ฝักเข้าไปครับ
ครับ
อันนี้ก็ขูดเม็ดออกมาให้เรียบร้อย เพื่อเอา ตัวเม็ดที่เราเห็นตัวในครีมครับ
ครับ
แล้วก็มีน้ำตาลทราย 90 กรัม
แป้งข้าวโพด
แป้งข้าวโพด 30 กรัม ไข่แดง 60 กรัมนะครับ
ครับ
คนให้เข้ากัน เทนมเข้าไป แล้วก็ คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็กลับขึ้นไปตั้งที่เตานะครับเพื่อทำเป็นครีม
เอาไปตั้งไฟครับผม
ใช่ ก็คนไปเรื่อยมันก็จะข้นขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็นำมาพักไว้ให้เย็น 35-40 องศา จากนั้นใส่เนยทั้งหมด 150 กรัม แล้วก็ใส่เครื่องปั่นให้เนียนครับผม
ครับซึ่งเป็นเนยจืดนะครับ
เป็นเนยจืดครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นตัวซอส Mixed Berry นะครับ เป็น Mixed Berry Puree 100 กรัม อาซาอิเบอรี่ 50 กรัม น้ำตาลทราย 20 กรัม แล้วก็ตัวเพกติน 1 กรัมครับ
ครับ
คนให้เดือดนะครับ แล้วก็จากนั้นก็นำมาปั่นเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็พักไว้ให้เย็น อันสุดท้ายจะเป็นตัวเมอแรงนะครับ อันนี้จะเป็นเมอแรงทางของฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
ก็จะใส่ไข่ขาว100 กรัม น้ำตาลทราย100 กรัมนะครับตีให้เข้ากัน
ครับ
ก็ตีจนฟูประมาณ
ตีจนตั้งยอดครับผม
ยอดอ่อน ใช่ครับผม แล้วก็จะมีตัว icing 100 กรัมนะครับร่อนให้ละเอียดเลยครับ
ครับ
ถ้าร่อนไม่ละเอียดมันจะเป็นเม็ดๆอยู่ด้านในนะครับ
ครับผม
แล้วก็นำมาคนให้เข้ากันนะครับ
ครับผม
หลังจากที่เราคนให้เข้ากันเรียบร้อยนะครับ จะนำไป ปาดไว้บนถาดนะครับ
ใส่แม่พิมพ์
แล้วก็จะมีพิมพ์
ครับ
เป็นพิมพ์กลมที่ทางร้านมีนะครับ
เราคิดขึ้นมาครับผม
ใช่แล้วก็นำไปอบทั้งหมด 2 ชั่วโมง
ครับ อบนี่อุณหภูมิต่ำมากนะท่านผู้ชมครับมันถึง
60 องศาครับ
มันเลยใช้แค่มันต้องนานตั้ง2 ชั่วโมงเสร็จแล้วเอามาใส่
อันนี้ก็คือจะเริ่มการตกแต่งจานแล้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นวานิลาครีมที่เราบีบลงไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นตัวไอศครีมที่เราทำเอาไว้ใช่
ทำไว้
แล้วก็ใส่ลงไปล้อมรอบด้วยตัว Mixed Berry Sauce นะครับ
ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับผม แล้วก็จะเป็นพวกเบอร์รี่สด มีสตรอเบอรี่นะครับ ราสเบอร์รี่ แล้วก็ตัวบลูเบอร์รี่ครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะใส่ตัวเมอแรงที่เราทำไว้ด้านบนเช่นกันนะครับ
ครับ
ปิดเอาไว้ด้านบน
นี่ฮะนี่คือ signature แล้วก็ยังแต่งด้วย
แต่งด้วยราสเบอร์รี่ด้านบนอีกแล้วก็ตัวดอกไม้ทานได้นะครับ
ครับ นี่คือดอกไม้ทานได้ทั้งนั้น
แล้วก็ใบไม้ ใช่ครับ เป็นดอกไม้จากเชียงใหม่
ท่านผู้ชมครับเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ Vacherin ครับ
อ่ะครับ
ผม
หนูไม่กินแล้ว หนูจะเก็บไปเลี่ยมของคอ
เหมือนเลยนะ
หนูว่านี่อันนี้
คือมันมีค่าจริงๆฮะท่านผู้ชมนี่คือขนมหนึ่งถ้วยหนึ่งจานที่ออกมาทำเชิญเลยครับคุณอ้อ
โอ้โห
เดี๋ยวผมต้องถามพี่ปูนเพิ่มอะครับอา
กว่า ฮะ
ครับ
ว่าผมจะทานยังไงเพื่อให้ได้รสชาติของเขาอย่างสูงสุด
ทานอย่างนี้ครับคุณผู้ชมนี่
นี่ฮะทานอย่างนี้ครับ
เวลาทานด้วยกันครับผมก็แผ่นด้านบนกระเทาะให้แตกก่อนนะครับ แล้วก็ทานกับไอศครีมแล้วก็ครีมและผลไม้ได้เลย
เก่งเลยโก้เก่งโก้ทำถูกเลยครับ
โอเค
เราต้องบอกท่านผู้ชมนี้ก่อนนะฮะรสชาติทั้งหมดที่ทำทั้งหมดเนี่ยที่เป็นเชฟแล้วคิดขึ้นมาเป็นเชฟของหวานรสชาติมันต้อง balance กันนะครับรสสัมผัสของแต่ละชั้นแล้วมันมีความหมายหลากหลายของมันแต่ว่าการกินรวมกันทั้งหมดมันจะทำให้เกิดความ balance กันในปาก
ใช่ครับ
แต่ถ้ากินแยกมันไม่ใช่นะฮะอันนี้มันกินแยกไม่ได้มันต้องกินรวมกันทั้งหมดแล้วก็ความแตกต่างของมันแต่ละอย่างแต่ละ
ต้องกินรวม
สิ่งที่ทำไปทั้งหมดมันจะมารวบรวมกันอยู่ตรงนี้ผมถามคำเดียวจริงๆที่อยากคุณใช้ วานิลา
ครับผม
สดๆทำไมคุณไม่ใช้กลิ่นวานิลา
ส่วนตัวที่ผมทำงาน
เนี่ยดูดิ
ผมรู้สึกว่า เราควรจะซื่อสัตย์ต่อลูกค้า แล้วสิ่งที่ผมทำก็คือสิ่งที่ผมทาน เพราะฉะนั้นผมก็จะทำในสิ่งที่ว่าดีที่สุดเพื่อกับทุกคนครับ
อย่าโกรธกันนะครับหรืออย่าฟังว่าเขาไปดูถูกใครทั้งสิ้นนะเพราะบางที่ใช้กลิ่นวานิลามีสิทธิ์นะเป็นสิทธิ์ของคุณแต่ว่าพอเวลาที่เป็นเชฟของหวานที่ทำงานระดับนี้อย่างนี้จริงๆเนี่ยเขาใช้ของจริงฮะ
ใช่
เขาไม่ได้มีเจตนานะเดี๋ยวฟังผิดว่าเอ้ยพอเขาบอกเขาซื่อสัตย์เนี่ยเขาซื่อสัตย์กับความเป็นเขาด้วย
ใช่ในฐานะที่ผมเป็นเชฟทำขนมเองผมก็รู้สึกว่าการที่ผมทำผลงานออกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง
นั่นนะ
มันควรจะต้องเป็นสิ่งที่ออกมาจากผมได้ดีที่สุดครับ
นั่นคือปูนครับปูนคิดอย่างนั้นจริงๆนะฮะ
อย่างตัวฝักตัวนี้ก็อยู่ประมาณที่ 38,000 บาทครับผมต่อกิโล
ใช่ฮะต่อกิโลนึงฮะนี่กิโลกรัมหนึ่ง38,000นี่คือซื้อกันซีๆแล้วนะฮะถ้าในช่วงที่มันแพงๆมันสามารถขึ้นดีดไปได้ถึง
40,000 กว่าใช่
4-5 หมื่นบาทนะครับ อันนี้คือพยายามอย่างยิ่งแล้วเมืองไทยปลูกได้แล้วนะฮะปลูกได้จริงๆแล้วนะครับคุณอ้อเชิญครับ
ใช่ใช่ครับ
คือ ถ้าพูดถึงรสชาติเขานะครับ มีภาพวาดหนึ่งภาพวาดนะครับและในนั้นมันจะมีสีเยอะมากมีทั้งสีโทนอ่อนโทนร้อนเลยนะ
โอ้โห
คุณดูนะรสชาติมันจะเป็นอย่างนั้นเลยมันเริ่มจากเปรี้ยวของก่อนคือตัวราสเบอร์รี่จากนั้นมันจะมีความหอมของมันขึ้นมา จากทั้งหมดเลยแล้วก็ความหวานจบท้ายทั้งหมดมันจะสนุกอยู่ในปากคุณเลยถ้าคุณกินแล้วไม่ยิ้มนะผมให้เตะเลยอันนี้มันจะสนุกมากแต่ต้องเป็นคนรักความละเอียดของรสชาตินะมันจะได้รสชาตินั้นทั้งหมดเลยครับอร่อยจริงๆอร่อยมาก
คุณโก้ครับ คุณโก้คงอธิบายไม่ได้ เพราะว่าคุณโก้ไม่มีนะฮะเราทำมาแค่2 จาน
อ้าวทำไมพี่โก้ไม่มีอ่ะ
ของคุณโก้มันไม่มีจริงๆครับมันไม่มี
คือ เรียนคุณผู้ชมตามตรงครับ หนูเป็นคนชอบของหวานอยู่แล้วแต่หนูรู้สึกว่า ของหวานที่นี้มันคือเป็นเบเกอรี่ที่ต่างประเทศนะฮะต้นกำเนิดมาจากฝรั่งเศสเอาพูดตรง ในใจหนูเนี่ยหนูก็ถ้าจะให้กินพวก บัวลอย สาคู ขนมหม้อแกงอะไรเงี้ยหนูก็โอ้โหหนูโดนใจแต่ หนูชิมขนมหวานมานะครับ ในชีวิตหนูเนี่ยของต่างประเทศหนูไม่เคยรู้สึกว่า อะไรมันถูกใจหนูเยี่ยงนี้หนูบอกเลยว่าอันนี้มันคือ
โอ้โห
อารยธรรมของหวานที่คุณปูนได้สร้างขึ้นมาประดับไว้ในแผ่นดินนี้
โอ้โห
เมนูนี้รับเลยครับเต็มใจให้ถ้าไม่ให้ก็จะไปส่งถึงบ้านครับ
โอ้โห
10 คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ยินดีพี่ปูนครับ อร่อยจริง อากินแล้วเป็นยังไงครับ
คือ อย่างที่พูดนะฮะมันมีความรู้สึกจริงๆเลยส่วนตัวนะส่วนตัวมันนี่ อยากไปนั่งอยู่ที่ร้านนี้มันชื่อ MONTAGNE แต่ตัวเองอยากไปนั่งอยู่ที่มงบลังและกินอันเนี้ยอยากจริงฮะอยากมันความรู้สึกที่ดีมากๆมันเป็นความรู้สึกที่เนียบนุ่มมากๆและนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองยังมีอีกมากมายที่ร้านนี้นะยังมีอีกมากมายที่ร้านนี้
จริงต้องไป
แล้วเขาได้10 คะแนนเต็มเข้าหน้าได้เพราะผู้ส่งประกวดเขาเนี่ย
เบเกอรี่ฮัท
เบเกอรี่ฮัทครับ เบเกอรี่ฮัทนี่คืออาจารย์คนหนึ่งในครัวคุณต๋อยฮะเบเกอรี่ฮัทนี่คือสุดยอดเลยแล้วเบเกอรี่ฮัทเดินมาบอกผมว่า
ครัว
ร้านนี้อร่อย แล้วผมไม่ทำมันเป็นไปไม่ได้ไปลองดูก็มันอร่อยจริงๆขอบคุณคุณภูผาขอบคุณ MONTAGNE อีกครั้งหนึ่งนะฮะอยู่ที่
เจริญราษฎร์ครับผม
คุณไปนะฮะปักหมุดแล้วไปนะฮะแล้วคุณไปเจอกับ
ไปเถอะ ไปเถอะ
Vacherin หรืออย่างอื่นอีกมากมายเต็มท่านจะพบกับความจริงของความอร่อยแบบฝรั่งเศสแบบเชฟของหวานฝรั่งเศสคนนี้ เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
นำเสนอถึงประโยชน์ของพาสลีย์ใช่ไหม
ใช่พาสลีย์มีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดที่โดดเด่นและอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้ขอนิดเดียวนะครับผมขอนิดเดียวนะครับว่ามันเป็นยังไงครับผมโอ้โหอร่อย
ได้ ยังครับยัง
เอาอย่างข้าวหมึกกุ้งสับพริกขี้ริ้วสวนครับ อร่อยเลย
สดชื่นมาก
กินเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีความแบบว่ามีลูกเล่นของความเผ็ดนิด
แอมยืนตรงนี้นะพวกเราก็จะยืนตรงนี้
ๆ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่หวาน